สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาใส่ปุ๋ยหมักเนาะ ปุ๋ยหมักที่เราหมักเอง ปุ๋ยหมักเองใช้เองเนาะ นี่เนาะ ปุ๋ยหมักของหน้าตาปุ๋ยหมักเฮา หมักได้ปีหนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้เย็นแล้ว ใส่หลายงามหลาย ใส่หน่อยงามหน่อยเนาะ นะ เป็นหยังจังว่าจั่งซั้น เพราะว่าปุ๋ยหมักเฮาหมักได้ปีหนึ่งมัน นี่ มันเย็นแล้ว ใส่หน่อย ย่านมันจืดเนาะ แต่ว่ามันก็ ยายแก้วก็ผสมดินปลูกแต่ที่แรกแล้วล่ะ นี่ แน่ ยายแก้วอยากให้มันงามกว่านี้เนาะ นี่ งัวก็มาเหยียบอีกแล้วมื้อเช้านี่ อยากให้มันงามอีกเนาะ เฮาก็เติมปุ๋ยหมักเราทำเอง เราก็เติมเข้าไปอีกเนาะ บ่แม่นว่าใส่เทื่อเดียวแล้วเด้พี่น้อง เฮาก็สังเกตว่ามันก็งามอยู่ แต่ว่าอยากใส่ เป็นหยังจังว่าอยากใส่ ยายแก้วจัดเตรียมไว้แล้ว เป็นกอง เป็นกองอยู่นี่ คือปุ๋ยหมัก นี่ ปุ๋ยหมักยายแก้วสิใส่แปลงนี่ล่ะ แม่นเบิดที่เลี้ยงใส่ลายอยู่นี่ ยายแก้วใส่แปลงนี่ เพราะว่าผักกวางตุ้งมันเป็นผักที่ดอกเร็วเนาะ เพิ่นเป็นผักที่ดอกเร็ว เฮาก็ต้องเร่งเพิ่นเนาะ นี่เนาะ เฮาก็ใส่ปุ๋ยหมัก เนี่ย ก็เร่งให้เพิ่นงาม เพราะว่าถ้าเฮาบ่เร่งนี่ มันสิอยู่แค่นี้นะพี่น้อง เฮาก็บ่แม่นว่าใส่ปรุงดินแล้วละ แต่ว่ามันงามอยู่ แต่ว่าอยากให้มันงามอีก เพราะว่ากวางตุ้งมันใช้เวลาบ่โดน มันก็ดอกเนาะ ตัวดอกแล้วก็มี เนี่ย เฮาก็ใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ปุ๋ยหมักเราใช้เอง ทำเอง บ่ต้องห่วงว่ามันสิอันนี้ก็งัวเหยียบเด้นี่ งัวมาเหยียบมื้อเช้านี่พุ้น พี่น้องเอ้ย เหลืองัวจังสิได้กิน งัวน้อย งัวเจ้าของนี่ละ งัวของเสี่ยเพิ่น มันมาหากินหญ้าเนาะ เนี่ย ใส่ปุ๋ยหมัก นี่มันออกดอกแล้วนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ ดอกมัน ก็ยายแก้วสิเลี้ยงมัน เพราะว่ามันเป็นพืชอายุสั้นเนาะ มันเป็นพืชอายุสั้น เราก็ต้องใส่ ใส่มันงามขึ้นกว่าเก่าเนาะ ให้มันดอกอวบ <coughs> นี่ละ ใส่ให้มันดอกอวบขึ้น ปกติก็ใส่อยู่แล้ว ใส่กันอยู่แล้วเนาะ บุงแล้วก็ต้องใส่ฝุ่น ใส่ปุ๋ยหมัก เพราะยายแก้วบ่ทันได้ใส่นะ พัดแต่บุงมานี่ เพราะว่ายายแก้วปรุงดินตอนเริ่มปลูกเนาะ ตอนเริ่มเฮาปรุงไว้แล้วนะ อันนี้เฮาก็ใส่เที่ยวสองบัดนี้ เที่ยวแรกคือเฮาปรุงดินก่อน เที่ยวสองเฮามันติดแล้ว เฮาก็มาใส่ปุ๋ยหมัก นี่แหละปุ๋ยหมักเฮา ใส่ปุ๋ยหมักขึ้นให้มันงาม เป็นเที่ยว นี่แหละ บ้านเฮาก็เอิ้นบงแล้วก็ใส่ฝุ่นนะ อันนี้บงแล้วบ่ทันใส่นี่ก็ใส่เที่ยวแรกนี่ เที่ยวสองคืออัน เป็นหยังจังนับว่าเที่ยวสอง เที่ยวแรกเฮาปรุงดินแล้วเฮาจังได้มันอัน เอาเบี้ยมาใส่เนาะ นี่ มึงดูงัวเหยียบตายซ้ำนี่ งัวน้อยมาเหยียบ ไล่เขาว่าโดดผักกระโยงโค้งบังขึ้น แปลงผักเสยนี่ พี่น้องเอ้ย น่ะ เฮาก็ใส่จังซี่ละ มือหนึ่งก็ถือกล้อง มือหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยหมักเฮาเนาะ เฮาบ่มีคนถ่ายให้ เฮาถ่ายเอาเองเนาะ เฮาก็ทุลักทุเลแน่นะ มีหญ้าเฮาก็ดึงออก บ่มีเวลาเฮาก็ใส่ไปเลย มีเวลาอันดึงออกก็ได้ เนี่ย บ่ต้องย้านเปลือง ใส่ไปเลย บ่เป็นหยัง ใส่หลายแฮ่งงาม เพราะว่ามันเย็นแล้วเด้ เพราะว่าหมักไว้แต่ปีกายนี่นี่พี่น้อง ยายแก้วหมักไว้แต่ปีกาย เป็นหยังจะหมักไว้โดนเด้ หมักไว้ให้มันเย็นเนาะ ปกติก็หมักแล้วก็ใส่โลดก็แฮ่งงามแหล้ว นี่เฮาก็หมักผัด หมักไว้แล้วเฮาผัดบ่ได้คุ้มผยอกผยางเนาะ เฮาปล่อยมันเลยนะ ก็เลยแบบใส่สีหลายๆ แน่ ยายแก้วก็เอาปุ๋ยหมักตัวนี้ล่ะ ปลูกทีแรกก็ได้ เฮ็ดทีแรกก็ได้ ใส่เที่ยวสองนี่ก็ได้กินเลยแหละพี่น้องบัดนี้ คันเฮาบ่อยากว่ากินแหนงมัน ถ้ากินแหนงมันเฮาก็ใส่อีกนะ ว่าอยากกินแหนงมันเฮาก็เสริมด้วยปุ๋ยหมักเข้าไปอีก มันก็สิได้กินอยู่ สองชุด สามชุด สี่ชุดนี่ล่ะ ก็เบิด แล้วเฮาก็พรวนดินตากวัชพืช แล้วเฮาก็ปลูกใหม่ ปลูกซ้ำเก่านี่ก็ได้พี่น้อง ยายแก้วลองแล้วบ่เป็นหยัง เฮาก็ใส่ปูนขาวนำเนาะ เพราะว่าฆ่าเชื้อราในดินเนาะ ใส่ 6 นาทีแล้วจ้ะ เนี่ยใส่ไปเรื่อยๆ นะ เนี่ยก็หยิบออกนำ เนี่ย ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่พี่น้อง ปลูกเดือน 3เนาะ ปลูกผักเดือน 3มันก็ฮ้อนเนาะ อากาศมันฮ้อน มันงามได้ส่ำนี้ก็เอาละ ถือว่าโอเค แมงไม้นี่บ่ต้องห่วงหลายโพด ยายแก้วก็มีแต่หดแต่น้ำตะไคร้กับอัน <coughs> กาวดักแมงวันละมาดัก ก็ได้ผลดีเกินคาดเนาะ ผู้ใดใส่ฝุ่นบ่หมักก็บ่ได้กินแล้ว เพราะว่ายายแก้วเคยลองแล้วแบบ ฝุ่นบ่ได้หมัก แมงไม้หลายกว่านี้ มันฝุ่นบ่ได้หมัก สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมดูคลิปให้จบ อย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย